สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Hello Rawai พาทุกคนออกกำลังกายกันอีกแล้วนะคะ ก็แหม เทศบาลตำบลราไวย์จัดทั้งทีจะไม่เข้าร่วมได้ยังไงใช่ไหมคะ กับการแข่งขันปั่นจักรยานทางไกล Rawai Cycling Team Race สองพันยี่สิบสี่ ที่แหลมพรหมเทพ ตำบลราไวย์นั่นเองล่ะค่ะ Hello This clip of Hello Rawai program is taking everyone to exercise again. Well, Rawai Municipality is organizing it, so how can we not join? With the Rawai Cycling Team Race twenty twenty-four Long Distance Cycling Competition at Prom Thep K, Rawai Sub-District.
วันนี้ก็ทางเทศบาลตำบลราไวย์นะครับ ก็ได้จัดงาน Race Cycling นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เพื่อที่จะ ให้นักปั่นทั้งในและ ชาวต่างชาตินะครับ ได้เข้ามาปั่นเพื่อที่จะเป็นการโปรโมทนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เพื่อให้เยาวชนประชาชนในพื้นที่ ได้หันมาออกกำลังกายให้เยอะๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ เป็นการแข่งขันประเภททีมนะครับ ซึ่งจะมีทีม สาม คนประเภทผู้ชาย สอง คนประเภทผู้หญิงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีหลายทีมมาก แล้วก็มี นักปั่นจากต่างประเทศเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ซึ่งตามที่เราปล่อยไปเมื่อเช้า เดี๋ยวสักครู่ก็จะเข้ามานะครับ ถือว่าเป็นการแข่งเรสที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาร่วมด้วยในจังหวัดภูเก็ตของเรานะครับ ซึ่งถือว่าในการนำเยาวชนประชาชนเข้ามาปั่นในเรสต่างๆนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ห่างไกลยาเสพติด มีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งประจำทุกปีนะครับ เป็นประจำทุกปีเราก็จะมีการจัดเรส ไซอิง นะครับ การแข่งขันปั่นจักรยานประเภททีมนี้เป็นประจำนะครับ ซึ่งก็หวังว่าในครั้งต่อไปเราก็จะจัดอีกนะครับ แล้วก็จะเป็นการโปรโมทได้ยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้อาจจะมีติดขัดสักนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับฝนตกแต่ว่านักปั่นก็ไม่ย่อท้อนะครับ ก็ยังปั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการเข้าเส้นชัยและก็มีการมอบรางวัลนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าใครที่สนใจนะครับ รอชมข่าวทาง Facebook ของเทศบาลนะครับ ว่าจะมีการแข่งขันในวันที่เท่าไหร่เดือนไหนนะครับ ขอบคุณครับ
Deputy Mayor of Rawai Municipality. By Rawai Municipality organized the Rawai Cycling Team Race twenty twenty-four Long Distance Cycling Competition Project in twenty twenty-four to make cycling activities another tool to campaign to reduce global warming and encourage travel, creating economic value for Phuket province. It also attracts more cycling tourists from both domestic and international to travel to Thailand. It also encourages children, youths, and the general public to exercise, spend their free time usefully, and stay away from drugs by cycling. เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ก็บอกแล้วว่ากิจกรรมเขาดีจริงๆ นอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดไม่แพ้กัน นั่นก็คือการได้ชมวิวทิวทัศน์แบบสวยตะโกนสองข้างทางไปตลอดทาง รู้ตัวอีกทีก็ตอนขึ้นรับเหรียญบนเวทีแล้ว อันนี้ไม่เกินจริงแน่นอนค่ะ How is it? I told you that this activity is really good. In addition to exercising, the most important thing is to see beautiful scenery on both sides of the road all the way. Before I knew it, I was on stage to receive my medal. This is definitely not an exaggeration. Okay, see you next time.